เชิญได้เลยครับผมครับ แข่งขันได้เลย
สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่าน พวกเรามาจากกลุ่มที่ 5 โรงเรียนวัดบางทราย วันนี้จะมาขับร้องเพลงไทยหมู่ เพลงดาวสมเด็จ ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
เป็นขวัญ ชาติธงชัย ของไทย ของ เอ่ยชื่อ หฤทัยเรามีธงชัยขวัญใจ ชาติเอ่ย เอ่ยชื่อ หฤทัยเรามีธงชัยขวัญใจชาติเอ่ย เป็นแก้ว กลาง เกศ ประเทศ ทรงปกป้องประชา ราษฎร์ ให้ร่มเย็น เอ่ยชื่อ พระคุณด้วยทรงการุณไทย อกเอ่ย เอ่ยชื่อ พระคุณ ด้วยทรงการุณไทย อก ควรเคารพ อภิวัน มันดวงจิต เชิดบูชิดพระคุณไว้ ให้สูงเด่น ดวงใจเธอพระคุณไว้เหนือใด เอ่ยมัน ดวงใจเธอพระคุณไว้เหนือใด ความจงรัก ภัก ดี ไว้ ให้สม เป็น ไทยชาติ รักราชเอ่ย ภักดี ในบาทธุลีมิมีเปรียบเอ่ยมัน ภักดี ในบาทธุลีมิมีเปรียบเอ่ย
ขอเสียงตบมือให้กับโรงเรียนวัดบางทราย ดีทุกวงเลยนะ เว้นบอกเว้นไปไหนเนี่ย